วัสดีครับวันนี้ผมสีพามาอัปเดตนะครับสวนนะครับปลูกทุเรียนแบบ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีปลูกแบบผสมผสานครับมีพืชหลายอย่างนะครับที่ปลูกรวมกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์หนามดำนะครับปลูกได้เดือน ที่แล้วนะครับก็ได้เดือนหนึ่งนะครับต้นนี้ก็กำลังแตกยอดครับ ครับกำลังแทงยอด แล้วเอายอดหนึ่งเดือนครับตัวนี้ครับซื้อต้นสูงมาปลูกนะครับต้นนี้ ก็รู้สึกว่าการเดินรากสิไวอยู่ครับ การแตกยอดกับไวนะครับ มีหลายอย่างนะครับสิพามาเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นมอนฮิมาลายันนะครับ มอนฮิมาลายันขาวนะครับตัวนี้ เป็นมอนที่หวานที่สุดนะครับตั้งแต่เคยชิมมานะครับ รสชาติอร่อยนะครับตัวนี้ครับได้ จากยังไม่เคยกินก็ลองหามาชิมเบิ่งนะครับเป็นมอนขาวนะครับ มอนขาวฮิมาลายันนะครับ หวานที่สุดที่เคยชิมมานะครับ ปลูกไว้หลายอย่างนะครับตัวนี้เป็น มะเดื่อฝรั่งครับตัวนี้ มะเดื่อฝรั่งรัดเบอร์รี่ลาเต้ครับตัวนี้ครับ ยังบ่ติดลูกครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ปลูกเดือนที่แล้วนะครับ ต้นทุเรียน หนามดำเหมือนกันครับตัวนี้ กำลังจะแทงยอดครับตัวนี้ ซื้อต้นสูงมาปลูกกันครับตัวนี้ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งครับตัวนี้ มะเดื่อฝรั่งพันธุ์โคโรมิสึนะครับเป็นของญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ลูกเวลาสุกจะลูกใหญ่นะครับสีม่วงๆนะครับ รสชาติหวานติดเบอร์รี่นะครับตัวนี้ มะเดื่อฝรั่งโคโรมิสึ นี่ก็ปลูกเดือนที่แล้วนะครับตัวนี้ เป็น ทุเรียนกบตามากครับตัวนี้ กำลังเริ่มแทงยอดแล้วครับ ได้หนึ่งเดือนนะครับตัวนี้ ปลูกผสมผสานกันนะครับ มีหลากหลายอย่างนะครับปลูกไว้ นี่ก็เป็น มะละกอฮอลแลนด์ครับตัวนี้มะละกอกระแพงนะครับปีนี้ กิโลหนึ่งก็หลายบาทนะครับ อันนี้เป็นมะละกอกินสุกนะครับเอาไปตำโบแซบนะครับมันเนื้อมันแข็งครับตัวนี้ ถ้ากินสุกนี่เนื้อมันจะบ่ค่อยเละไวนะครับ นี่เป็นทุเรียนหนึ่งปีครับปลูกปีที่แล้วครับตัวนี้ ทุเรียน กบสุวรรณนะครับตัวนี้ ปลูกหลายสายพันธุ์ครับแต่กินพันธุ์ใดก็ปลูกพันธุ์นั้นนะครับ กำลังสวยงามครับตัวนี้ ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยสิบสองสามสามนะครับช่วงนี้ ลองมาใช้สูตรนี้ได้สองเดือนนะครับ รู้สึกว่าใบเขียวดีครับสูตรนี้ นี่ก็เป็นแมลงมาลีกัดนะครับยอด ยอดขาดนะครับ ปีหนึ่งปีกว่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับสูงประมาณสามหัวครับสูงนะครับว่ายอดเขาขาดนะครับเสียดายนะครับ นะครับ ความสูง มีต้นงามต้นบ่งามนะครับปลูก อันนี้เป็นฝรั่งนะครับตัวนี้ ฝรั่งซุยมี่ครับไส้ขาวครับตัวนี้ รสชาติจะหวานครับตัวนี้ หวานกว่ากิมจูนะครับตัวนี้ รสชาติหน่วยผล คล้ายๆกันครับแต่ว่าตัวนี้จะรสชาติเข้มกว่า ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอครับตัวนี้ เป็นบักหุ่งนะครับไว้ตำครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าพันธุ์หยังครับตัวนี้ นี่ก็มะเดื่อฝรั่งนะครับ ไว้มันเดล่าครับตัวนี้รสชาติดีนะครับตัวนี้ เวลาสุกจะเป็นไส้สีแดงๆนะครับ ลูกสีเขียวไส้สีแดงครับตัวนี้ อันนี้เป็นฝรั่ง หงจ้วนซื้อนะครับตัวนี้ไส้แดงครับตัวนี้ กำลัง ออกดอกนะครับ นี่เป็นมะละกอแขกนวลนะครับตัวนี้ หรือว่า ดำเนินครับมะละกอดำเนินไว้ตำนะครับกินสุกก็ได้นะครับตำนี่จะเนื้อมันจะบวแข็งครับตัวนี้ นี่เป็นทุเรียนพวงมณีนะครับตัวนี้ กำลังแตกพุ่มสวยครับตัวนี้ ทุเรียนพวงมณีเป็นทุเรียนที่ลูกเล็กนะครับตัวนี้ ลูกบ่ใหญ่นะครับเนื้อจะออกเป็นสีจำปานะครับตัวนี้ แต่ว่าเมล็ดข้อเสียคือเมล็ดจะใหญ่จังน้อยนะครับตัวนี้ ทุเรียนพวงมณี ต้นนี้กับพวงมณีกันครับต้นนี้ ครับกำลังจะแตก ยอดนะครับ กำลังแทงยอด ทุเรียนพวงมณีก็แต่งง่าออกน้ำครับมันง่าหลายครับต้นนี้ ทุเรียนพวงมณี นี่เป็นฝรั่งด่างครับตัวนี้ ฝรั่งด่าง นี่เป็นต้น peanut butter นะครับ หรือต้นเนยถั่วนะครับ เป็นผลไม้ต่างประเทศ กำลังออกดอกนะครับ รสชาติจะเป็นหวานหวานมันครับ ออกไปทางมันๆครับ ต้นนี้เป็นทุเรียนน้ำดำนะครับ ตอนนี้เพิ่งปลูกนะครับ น้ำดำปลูกไว้สามต้นนะครับ น้ำดำ นี่เป็นมะละกอเลดี้นะครับ กินซุกจะแซ่บครับ ตัวนี้จะ เนื้อจะออกสีส้มๆเข้มนะครับ ส้มออกไปทางแดงนะครับ ครับอันนี้เป็นฝรั่ง ใช้ใช้จริงนะครับ เป็นฝรั่งด่างนะครับ ครับ ลูกจะเป็นสีนี้นะครับ ใบจะเป็นด่างนะครับ เป็นฝรั่งด่าง ใช้จริง นี่เป็นฝรั่งแตงโมครับตัวนี้ เนื้อจะเป็นสีแดงนะครับตัวนี้ ฝรั่งแตงโมติดลูกง่ายนะครับ ฝรั่งแตงโมดูแลง่ายนะครับ ตัวนี้ ตัวเม็ดจะเยอะจักหน่อยนะครับ เม็ดจะหลาย กล้วยหอมทองครับ กำลังออกเครือครับกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองกันรู้สึกว่าจะราคาแพงนะครับ ซื้อในเซเว่นก็ หน่วยเจ็ดบาทหน่วยละเก้าบาทนะครับ ถ้าหน่วยใหญ่ๆนะครับ หน่วยน้อยลงมากันหน่วยละเจ็ดบาทนะครับ ถือว่าราคาดีนะครับกล้วยหอมทอง อันนี้สองต้นนี้ จักสิรอดบ่รอดครับสองต้นนี้อาจจะได้เอาต้นใหม่มาปลูกแซมใส่นะครับ ต้นใหญ่ๆมาปลูกแซมใส่ครับหลงลับแลกับหลินลับแลครับ ปลูกคู่กันนะครับ อันนี้ฝรั่งหงเป่าซื้อนะครับ กำลังได้ห่อนะครับ ติดลูกบ่ค่อยดกนะครับพันธุ์นี้ อันนี้ก็หงเป่าซื้อนะครับ ครับติดลูก ติดลูกจะบดีปานใดครับ พันธุ์หงเป่าซื้อ อันนี้มะเดื่อฝรั่งครับตัวนี้ พันธุ์อิรักกี้ครับ ตัวนี้ปลูกง่ายนะครับสำหรับผู้ที่อยากปลูกใหม่นะครับ ต้นพันธุ์ราคากับบ่แรงครับต้นละร้อยนะครับ ราคาถือว่าปลูกง่ายอึกทึกทนครับตัวนี้ ถึกฝนกับบ่ค่อยมีปัญหานะครับอิรักกี้นะครับปลูกแล้วก็สุกไวนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ พันธุ์อิรักกี้ อันนี้เป็น มะละกอเลดี้นะครับตัวนี้ อันนี้มะเดื่อฝรั่งออสเตรเลียนะครับ อันนี้เป็นทุเรียน หลงลับแลนะครับ ตัวนี้กำลังแตกยอดเลยครับ แตกยอดงามเลยครับ ทุเรียนดังจากอุตรดิตถ์นะครับ ตัวนี้ ทุเรียนหลงลับแล ครับแตกยอดสวยนะครับ ปลูกผสมผสานครับอยาก กินพันธุ์ใดก็ปลูกพันธุ์นั้นครับ จะเน้น เจ้าของก่อนครับ เน้นเจ้าของอยากกินก่อนนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนกหยิบครับกำลังแตกยอดสวยเลยครับ นะครับกำลังแทงยอด ทุเรียนนกหยิบตัวนี้ หรือบางคนอาจจะเอื้อนว่าหมอนเขียวนะครับกำลังแทงยอดสวยครับ ครับใบก็สมบูรณ์ครับใบ กำลังจะ แทงยอด อันนี้เป็นฝรั่งหงเป่าซื้อนะครับ ครับมีลูกหนึ่งนะครับ ติดลูกบ่ค่อยดกครับพันธุ์นี้ ได้เด็ดยอดนะครับ เพื่อให้มัน บ่เอาสารอาหารไปเลี้ยงที่ยอดนะครับ เพื่อให้เขาติดลูกขึ้นนะครับ ตัวนี้มูซันคิงครับตัวนี้ เป็นทุเรียนดังจากมาเลเซียนะครับ ตัวนี้ก็ได้ กำลังดูดีขึ้นนะครับกำลังแทงยอด ทุเรียนมูซันคิงแซมจากมาเลเซียนะครับตัวนี้ อันนี้ฝรั่งซุยมี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็อร่อยนะครับ ตัวนี้เม็ดน้อย กรอบหวานนะครับ หวานกว่ากิมจูนะครับ ตัวนี้ ถ้าจะปลูกกิมจูก็แนะนำตัวนี้นะครับ ลูกดกคือกันนะครับ กับกิมจูนะครับ ฝรั่งซุยมี่นะครับ ติดลูกง่ายครับตัวนี้ เมล็ดกับบ่หลายนะครับ อันนี้ก็ปลูกเดือนที่แล้วครับตัวนี้ พันกบตามากนะครับตัวนี้ จะประมาณนี้นะครับ พันกบตามาก ส่วนก็จะมีประมาณสำนี้แหละครับ ปลูกแบบผสมผสานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้รับชมนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับผม